สวัสดีครับ ผมเฟรย์นะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับรอบที่ สี่ เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับรองจากฝูงพรีเมียร์ลีกพบกับซัลฟอร์ดซิตี้จะเตะกันในคืนวันเสาร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สี่ทุ่มที่สนามเอติฮัดสเตเดียมนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งชาวบ้านนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนบอลแมนซิตี้นะครับแล้วเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยน่าจะยิ้มกันไปตามๆกันนะครับนั่นเพราะว่าทีมซิตี้เองนะครับณตอนนี้เนี่ยไล่หลังจ่าฝูงอาร์เซนอลเหลือแค่สี่คะแนนนั่นเองนะครับและจะมีคิวดวลกันด้วยนะครับเป็นการตัดแต้มระหว่างกันนะครับจะต้องมาดูว่าซิตี้เนี่ยจะสามารถขยับอันดับนะครับในพรีเมียร์ลีกเข้าใกล้ทางอาร์เซนอลได้อีกกว่านี้มากมากกว่านี้ได้อีกหรือไม่นะครับโอ้โหแหมเป็นผมก็ดีใจนะยิ้มเลยนะครับแต่ว่าเอาง่ายๆนะครับมาดู เอฟ เอ คัพกันก่อนนะครับ เอฟ เอ คัพในนี้นะครับเรียกได้ว่า ลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยนะครับน่าจะส่งนะครับตัวสำรองดาวรุ่งลงนะครับเพราะเจอทีมไม่หนักมากอย่างซัลฟอร์ดซิตี้นะครับ ในส่วนของภาพรวมนะครับแมตช์ที่ผ่านมานะก็ขออนุญาตไป รีวิวนะครับแมตช์ที่ชนะฟูลแลม สามศูนย์ นะครับกันสักเล็กน้อยกันแล้วกันแล้วไปดูบทสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากันนะครับ ลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับแสดงให้เห็นถึงมาตรฐานระดับแชมป์อย่างแท้จริงนะครับด้วยการปิดเกมตั้งแต่ครึ่งแรกทั้ง สาม ประตูนะครับในแมตช์ที่พบกับฟูลแลมนะครับเริ่มจากอองตวนเซเมนโยนะครับที่ซัดประตูขึ้นนำแบบไม่พลาดนับเป็นประตูที่ห้าของเขาเนี่ยนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมแล้วถือว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ทุกเพนีเลยทีเดียวสำหรับอองตวนเซเมนโยนะครับก่อนที่นิโก้โอเรดี้จะกดประตูที่สองอย่างเหนือชั้นเพียงหกนาทีถัดมานะครับจากนั้นฟิลโฟเดนแอสซิสต์ให้เออร์ลิงฮาแลนด์จบสกอร์ปิดกล่องอย่างเฉียบขาดนะครับท่ามกลางสายฝนที่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ชัยชนะเกมนี้นะครับสะท้อนให้เห็นถึงการตอบสนองของทีมหลังจากเป๊ปออกมายอมรับก่อนแข่งว่าซิตี้ยังต้องยกระดับฟอร์มให้สมบูรณ์แบบมากกว่านี้ได้นะครับและลูกทีมก็ตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการเล่นนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นระบบระเบียบนะครับค่อนข้างชัดเจนนะ pressing ดีนะครับ control บอลนี่เยี่ยมเลยนะครับโดยเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยเป๊ปยกว่าเป็นหนึ่งในฟอร์มที่ดีที่สุดของฤดูกาลเลยทีเดียวนะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับการกลับมายิงประตูจาก Open Play ของอลิบาฮาแลนด์นะครับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับคือหยุดสถิติยิงไม่ได้ แปด นัดติดต่อกันนะครับลูกยิง snapshot จากนอกกรอบเขตโทษแสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณเพชฌฆาตที่กำลังจะกลับมาในช่วงเวลาสำคัญของฤดูกาลด้วยนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าช่วงนี้มันช่วงเข้าสู่นะครับ ครึ่งนะไม่ใช่ครึ่งเลยครึ่งแล้วนะครับไตรมาสสุดท้ายก็แล้วกันนะครับของฤดูกาลนี้นะครับ ทางด้านอองตวนเซเมนโยให้สัมภาษณ์กับ ที เอ็น จี Sport นะครับบอกว่าผมเนี่ยไม่มีความลับอะไรเลยทีมของเราไม่มีเลยนะมันก็แค่การได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ยอดเยี่ยมสภาพแวดล้อมดีโค้ชก็เยี่ยมและทุกคนทำให้ผมปรับตัวได้ง่ายตอนนี้มันเหมือนเทพนิยายเลยทีเดียวเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับพูดถึงผลงานของทีมนะครับบอกว่าเป็นหนึ่งในฟอร์มที่ดีที่สุดของฤดูกาลนี้เกมถัดไปหลังจากแมตช์ที่ใช้อารมณ์ร่วมสูงอย่างจากที่แอนฟิลด์มันยากเสมอก็คือพูดถึงแมตช์ก่อนหน้าเนาะที่บุกไปชนะลิเวอร์พูลได้นะครับเราปรับบางอย่างในเรื่องการ pressing การสวนกลับการครองบอลมีความล้าอยู่โรดี้ล้าเบรโดก็ล้า แต่ในหลาย ๆ อย่างเนี่ยแผงหลัง สี่ คนของเราเนี่ยแข็งแกร่งมาก ๆ โดยแล้วโดยรวมแล้วเนี่ยผมพอใจกับฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขัน ครึ่งแรกเยี่ยมยอดมากทีเดียว พูดถึงการลุ้นแชมป์นะครับเขาก็เป๊ปก็บอกว่าผมพูดเสมอว่าโฟกัสกับการพัฒนาพัฒนาและพัฒนา มันคือการทำอย่างไรให้เราสม่ำเสมอมากขึ้นตลอด เก้าสิบ นาทีทำอย่างไรให้เราเนี่ยดีขึ้น และให้นักเตะเนี่ยได้รู้สึกว่าว้าวเราทำได้ ทั้งในเรื่องสภาพจิตใจการปะทะการเล่นเกมรุกเกมรับเรากำลังทำแบบนั้นอยู่ พูดพูดถึงการพักตัวผู้เล่นอย่างฮาแลนด์ในช่วงพักครึ่งนะครับก็เป๊ปบอกว่าก็เขามีอาการเล็กๆน้อยๆนะรู้สึกไม่สบายตัวเกมมันเยอะมาก เราเล่นกันมาตลอด เก้าสิบ นาทีเนี่ยหลายแมตช์แล้ว แล้วผมยังไม่ได้คุยกับทีมแพทย์ เขารู้สึกบางอย่างเป็นความล้าเรามีเกมเยอะมาก แล้วเราก็มีโอมามามุสที่อยู่ในมาตรสำรอง เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนเขาได้แน่นอนนะครับเป็นภาพรวมนะครับ ไปดูซัลฟอร์ดซิตี้กันบ้างนะครับซัลฟอร์ดซิตี้ตอนนี้อยู่ในลีกทูนะครับแล้วกำลังลุ้นนะครับขึ้นขยับขึ้นมาในลีกวันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ในการมาเยือนซิตี้เนี่ยเป็นอะไรไปได้มากเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ นอกจากว่ามีนะครับผลเสมอหรือยิงประตูได้เป็นอย่างน้อยนะครับ ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จแล้วแหละ เพราะว่าถ้าพูดกันเทียบตัวผู้เล่นแล้วเทียบกันระดับลีกเนี่ยมันสู้กันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ล่าสุดในลีกทูนะครับพลาดโอกาสขยับขึ้นรองจ่าฝูงนะหลังบุกไปพ่ายแอคคาริงตันสแตนลีย์ ศูนย์หนึ่ง จากประตูสวยๆของอเล็กซ์แฮนเดอร์สันนะครับ ซึ่งแมตช์นี้นะครับภาพรวมเนี่ยก็ถือได้ว่าคืออาจจะมีความกังวลนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เอฟ เอ คัพต้องมาเจอซิตี้อะไรแบบนี้นะครับก็จะแบบแหมเอาไงดีนะเดี๋ยวไปเจอทีมใหญ่จะเล่นแบบไหนเก็บตัวผู้เล่นยังไงนะครับ โค้ชของทีมนะครับชื่อว่าคาร์โลบินสันนะครับเป็นผู้จัดการทีมนะครับของซัลฟอร์ดให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับบอกว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญก็มีแค่ผลการแข่งขัน ไม่ว่าคุณจะเล่นดีแค่ไหนหรือสร้างโอกาสได้มากเท่าไหร่มันเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ถ้าดูจากค่า เอ็กซ์ จี ดูโอกาสที่เราสร้างดูจังหวะดวลกันเนี่ยเราเหนือกว่าในหลายๆด้านของเกมเลยทีเดียวนะครับนี่ก็พูดถึงแมตช์นะครับที่เล่นในลีกทัวร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูว่าแมตช์นี้จะสามารถนะครับไปเยือนซิตี้เสียประตูให้น้อยที่สุดทำได้ไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันยิงได้สักหนึ่งลูกเนี่ยก็โอเคแล้วนะนะครับ เราไปดูเรื่องของ head to head และสถิติที่น่าสนใจของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ สองทีมนี้เจอใน เอฟ เอ คัพฤดูกาลที่แล้วด้วยนะซิตี้ถล่มไป แปดศูนย์ อะไรเนี่ย <laughs> แปดศูนย์เลยเหรอนะครับซิตี้เนี่ยไม่แพ้ใครในห้านัดหลังสุดนะครับซิตี้จะจะชนะเกมเหย้าห้านัดติดต่อกันซิตี้ไม่แพ้ใครในเกมเหย้าสิบนัดหลังสุดนะครับแล้วก็ซิตี้ยิงได้อย่างน้อยหนึ่งประตูต่อเนื่องห้านัดติดต่อกันถ้าซิตี้ยิงนำก่อน หนึ่งศูนย์ ในบ้านนะครับโอกาสชนะได้ถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซัลฟอร์ดนะครับออกนำ หนึ่งศูนย์ ในการเป็นทีมเยือนโอกาสชนะ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซิตี้มีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสี่ ประตูต่อนัดส่วนซัลฟอร์ดเนี่ยมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ประตูต่อนัดนะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับซิตี้ชนะสี่เสมอหนึ่งซัลฟอร์ดห้านัดหลังสุดชนะสามแพ้สองนะครับนักเตะที่ไม่สามารถลงสนามได้ในนัดนี้นะครับก็จะเป็นทางซิตี้เนี่ยสี่คนเลยโควาซิชกาดิโอโดกูและซามินโยที่เหลือพอลงสนามซัลฟอร์ดไม่มีตัวผู้เล่นมีการบาดเจ็บนะครับ นักเตะที่น่าจับตามองนะครับของทางแมนซิตี้นั้นนี้น่าจะส่งโอมาร์ มามุสกองหน้าทีมชาติอียิปต์วัย ยี่สิบหก ปีลงสนามนะครับหลังจากกลับมาจากรายการแอฟริกันเนชั่นคัพยิงไปแล้ว สาม ประตูนะครับลงเล่นกับซิตี้ฤดูกาลนี้ ยี่สิบสอง นัดทุกรายการยิง สี่ ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับมีความเร็วต้นที่จัดจ้านมากๆวิ่งฉีกแนวรับคู่แข่งได้ดีมีทักษะการครองบอลการครองบอลนะครับโยกหลอกยอดเยี่ยมกองหลังคู่แข่งเสียสมดุลได้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับเวลาเจอกับมามูชนะครับยังไม่เคยเจอกับซัลฟอร์ดมาก่อนนะครับซัลฟอร์ดซิตี้นะครับเป็นผู้เล่นที่ชื่อว่าแดเนียลอูโดนะครับเป็นกองหน้าลูกครึ่งไนจีเรียอังกฤษวัย ยี่สิบเก้า ปีนำเป็นดาวซัลโวของทีมลงเล่น สามสิบสอง นัดทุกรายการ แปด ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์นะครับโดดเด่นมากๆในเรื่องความขยันวิ่งบีบพื้นที่คู่ต่อสู้นะครับกองหลังเล่นยากเป็นสไตล์ที่เข้ากับระบบทีมที่เน้นวินัยได้ดีมากๆนะครับ ในสถิติการเจอกับซิตี้นะครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ เราไปดู สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับเริ่มกันทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตอนนี้สถานการณ์นักเจ็บนักเตะมีการบาดเจ็บเหลือ สี่ คนนะครับโดกูซาวินโยและยอสโกกอดิโอและมาเตโอโควาซิชนะครับที่ยังไม่สามารถลงสนามได้ในแมตช์นี้นะครับการเจอกับซัลฟอร์ดเนี่ยคิดไม่ยากเลยก็คือส่งสำรองลงแล้วตัวผู้เล่นที่ไม่ติดคัพไทลงนะครับอย่างจอห์นสโตนที่สำรองนัดที่แล้วนัดนี้อาจจะได้ลงมาเล่นนะครับในระบบเดิมนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้มือสองเจมส์แท็ฟฟอร์ดนะครับก็หลังสี่คนแบ็คขวาเป็นลิโก้ลูอิสนะครับสองคนสลับเป็นจอห์นสโตนกับแม็กอเลนลงมาบ้างนะครับแล้วทางซ้ายเป็นรยานเอ็ดนูรีนะครับกลางรับสองคนนะครับใช้ซูเวอร์ไนแพนนะครับมีคู่กับนิโก้กอนซาเลสตัวรุกสี่คนนะครับ ก็ทางขวารยานแม็กไอดูนำการรยานแชกี้นะครับแล้วก็ใช้เป็นทิจานี่ไรเดอร์นะครับแล้วก็ หน้าตัวเป้าเป็นโอมามามุสนะครับ ในส่วนของ Salford City นะครับตอนนี้เนี่ยไม่มีนักเตะที่มีการบาดเจ็บเลยนะครับเสริมทัพอย่างจริงจังในตลาดหน้าหนาวนะครับ มีตัวผู้เล่นที่เพิ่งเข้ามาชื่อว่าไรอันเกรดอนกองหน้าฟอร์มแรงจากฟลิตวูดทาวน์นะครับแล้วก็จะยืนคู่กับดานิเอลอูโดนะครับซึ่งเป็นตัวเก่าของทีมนะทำให้นัดนี้ฟาบิโอโบรินีนะครับอดีตกองหน้าทีมชาติเดลี่เนี่ยต้องนั่งสำรองก่อนนะครับฝั่งซัลฟอร์ดอาจมีการปรับทีมจากเกมที่แพ้มานะครับโดยคาลัมเชเซมีโอกาสหลุดตัวจริงและเปิดทางให้เบนจามินวูดเบิร์นอดีตดาวรุ่งลิเวอร์พูลลงแทนในตำแหน่งวิงวิงแบ็กนะครับโดยจะมาในแผน สาม ห้า สอง นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งแมทธิวยังกองหลังเซนนะครับสามคนอัลฟี่ดอริงตันโอลิเวอร์เทอร์ตันและลูกกาบัตนะครับเป็นกัปตันทีมกลางสี่คนเวียนแบ็กขวานะครับโลแชร์ลองเกโลตรงกลางแมตต์บุชเชอร์กับฮอเก้แกรนต์นะครับช่วยกันในแนวรับมีเคลลี่เอ็มไมนะครับเป็นตัวทำเกมและวิงแบ็กซ้ายใช้เป็นเบนจามินวูดเบิร์นนะครับอันนี้ก็จริงๆวูดเบิร์นเนี่ยเล่นเป็นหน้าเป้านะเออแต่ก็ไม่แน่ใจว่าพอลงมาเล่นในลีกล่างๆเนี่ยนะครับมันโดนปรับตำแหน่งไปเล่นทางกลับแทนนะครับหน้าคู่สองคนนะครับดานิเอลอูโดยืนคู่กับไรอันเกรดอนนะครับทัศนะนัดนี้นะครับเอาง่ายๆครับซิตี้ชนะสบายๆ ห้าศูนย์ นะครับปีที่แล้วอัดมา แปดศูนย์ อันนี้ ห้าศูนย์ พอก็แล้วกันเนาะ หากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของน้องเพจไปดูบอลนะครับ ยังไงในฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook และช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ อยากได้ สองหมื่น sub นะ ก่อนจบฤดูกาลนี้นะครับ ฝากกด Subscribe ติดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ลิเวอร์พูลครับแมนยูครับ
เออ แมนยูใช่ไหม
ลิเวอร์พูลครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
เอ
แมนยูมากๆเลยนะคะ
เย้
พื้นล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ